สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกับหน่อยแน่วันได้สามเหมือนเดิมนะคะ
ผมณัฐณัฐเกิดโภคทรัพย์ครับ
ใช่แล้วค่ะ กับรายการ
ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-CLASS หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรรม แล้วก็ทางเลือกใหม่นะคะ ในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัดนะคะ จากนี่แหละค่ะ ปุ๋ย เอสคลาส หนึ่งเดียวในประเทศไทย แต่ว่าก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของการใช้หรือว่าคุณสมบัติ เราจะมาพูดถึง เอ อี ซี ที่เกษตรกรอาจจะงงว่ามันคืออะไรคะ พี่นัทอธิบายหน่อย
เออีซีนะครับก็คือประชาคมอาเซียนที่รวมตัวกัน สิบ ประเทศนะครับ ซึ่งก็จะมีในเรื่องของการลดภาษีนะครับ
ค่ะ
การรวมกันเนี่ยมันเพื่อประโยชน์ทางการค้านะครับในการส่งสินค้าไปขายในต่างประเทศ
อืม
หรือว่าการนำเข้าอำนาจต่อรองจะมากขึ้นว่ากันเองนะครับ
ค่ะ
ประเทศไทยมีเนื้ออ่าขอโทษครับ ประเทศไทยเนี่ยมีประชากรประมาณ หกสิบ ล้านคนถึง เจ็ดสิบล้านคนนะแต่เมื่อรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
หกร้อย ล้านคน
หมายถึงว่ารวมตัวกันของอาเซียน
สิบประเทศ ใช่
แล้วก็จะรวมกันในการทำการค้าร่วมกันเพื่ออะไรอะคะ
ใช่ครับ เพื่อประโยชน์ทางการค้าในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็คือว่าหนึ่งก็คือการนำเข้าส่งออกนะฮะ
อืม
อย่างเช่นประเทศบางประเทศเนี่ยขาดทรัพยากรถูกไหมก็จะนำเข้าจากประเทศที่มีทรัพยากร
ค่ะ อ๋อ
นะครับประเทศที่ขาด
วัสดุหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะแบบว่าแบ่งปันกันว่างั้นเถอะโดยที่
ใช่ใช่ ใช่ครับ
มันจะมีประโยชน์กันมากขึ้น เพราะว่าไม่มีเสียภาษี
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ผู้ประกอบการเนี่ยจะมีรายได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เกิดเขาเรียกว่าเกิดการระบบเศรษฐกิจนะฮะที่เกี่ยวเนื่องกันทั้งทั้งสิบประเทศนะครับทีนี้มันก็จะเกิดผลเสีย
อืม
ข้อดีมีผลเสียก็มีเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครที่ไม่สามารถไปแข่งขันได้เนี่ยก็ต้องเสียเปรียบนะครับ
ค่ะ
ในประเทศไทยเกษตรกรเนี่ยจะได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับถามว่าทำไมได้รับผลกระทบโดยตรง
อืม
เพราะว่าปัจจุบันเกษตรกรประเทศไทยเน้นในเรื่องของการผลิตนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของเน้นปริมาณมากกว่าคุณภาพ
อืม อ๋อ
นะฮะ
นะคะ
ดังนั้นการใช้สารเคมีนะครับ
ค่ะ
การใช้ยาฆ่าแมลงต่างๆนะฮะ
อืม
มันเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
ทำให้ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยมีสารพิษตกค้างด้วยส่วนหนึ่ง
อื ม
คุณภาพไม่ผ่านมาตรฐาน ไม่สามารถส่งออกได้นะครับ
ค่ะ อืม
เอาง่ายๆเนี่ยสมมติว่าชาวนานะฮะ
ค่ะ
ปลูกข้าวนะ ชาวนาหลายๆที่ไม่กินข้าวที่ตัวเองปลูกครับ
ทำไมล่ะคะปลูกเองไม่ทานเองนี่แปลกนะคะ
เพราะว่า เพราะว่าเขารู้ไงฮะว่าไอ้ที่ฉันใส่ลงไปเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็คือเลยไม่ ไม่บริโภคเอง แต่ว่าไปขายให้กับคนอื่น
ในขณะเดียวกันที่ไม่ไม่ทานข้าวที่ตัวเองปลูกเนี่ย ก็ไปซื้อจากเพื่อนคนอื่นที่ที่มีวิธีการทำเช่นเดียวกับเรา
อืม
ดังนั้นหนีไม่พ้นนะ
เออ เดี๋ยวอีกหน่อยพอคนไทยรู้ว่าแหมประเทศไทยเกษตรกรไทยใช้ ปุ๋ยที่เป็นแบบว่าสารเคมี
ใช่
ไม่ไม่กินแล้วของไทยเราไปซื้อของนอกเขากินแทนทีนี้เสียเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับ ใช่ คือในขณะปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเกษตรกรยังได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลในการรับซื้อรับจำนำข้าวรับประกันราคาข้าว
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อประชาคมอาเซียนเกิดขึ้นนะครับสินค้าทุกอย่างสามารถเข้าออกได้อย่างเสรี
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลจะยกเลิกการรับจำนำข้าวการประกันราคาข้าวเพราะอะไร
อ๋อ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้นี่ว่าข้าวที่เข้ามาจำนำเป็นข้าวไทยหรือเปล่า
อ๋อ
นะครับ อาจจะเอาข้าวลาวมาขายขายเราก็ได้นะครับ ดังนั้นรัฐบาลจะไม่มีเงินหรอก
อ้าว โอ้โห
นะครับมันไม่ไหว
คือตอนนี้ปัญหาในเรื่องที่ว่ารัฐบาลเนี่ยในการที่จะมาช่วยดูแลเรื่องการจำนำราคาเกษตรกร
ใช่ไม่ได้เลย
ของเกษตรกรก็ก็แทบจะไม่ค่อยได้อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็บางทีก็ลดต้นทุนต่ำลงต่ำลงคือต้นทุนสูงขึ้นแต่กำไรน้อยลงน้อยลง
ใช่ครับ ใช่เกษตรกรพูดง่ายๆว่าต้องช่วยตัวเองมากขึ้นแล้วล่ะนะครับ
โอ้โห
ดังนั้นการช่วยตัวเองเกษตรกรจะทำอย่างไรนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยลดต้นทุนให้ได้
ค่ะ อืม
นะครับ ลดต้นทุนให้ได้ในขณะที่ผลผลิตมันยังได้เท่าเดิมก็ถือว่าได้กำไรมากขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าปุ๋ยเอสคลาสเนี่ยนะครับจะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต
ค่ะ โอ้โห ก็จะมาเป็นข้อดีในส่วนที่จะมาช่วยเหลือหรืออุดช่องโหว่ตรงนี้นั่นเอง ฟังถึงตรงนี้แล้วนะคะ ขอพูดไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใครรีบออกไปจากนอกบ้าน ไม่ทันได้จด อย่างน้อยเนี่ยจดเบอร์โทรศัพท์ของเราไว้ก่อน
ใช่ครับ
แล้วโทรมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดก็ได้กับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ
ใช่
กับปุ๋ยเอสคลาสของเรา โทรมาสอบถามรายละเอียดข้อมูลว่าปุ๋ยเอสคลาสคืออะไร หรือว่าจะโทรมาปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเราก็ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว
ใช่ครับท่านใดมีปัญหาเรื่องผลผลิตนะครับ
ค่ะ
หรือว่าเอ๊ะกำลังจะต้องใส่ปุ๋ยแล้ววิธีการใช้ใช้อย่างไรนะครับ
อืม
สามารถสอบถามได้เลย
นะคะอ่ะพูดถึงเรื่องของข้อเสียไปแล้วว่าถ้าใช้ไม่ดีแบบนี้เนี่ยมันก็มีผลเสียยังไงบ้าง แต่มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะ ข้อดีในการเปิดเอ่อ เอ อี ซี ก็จะทำให้แบบว่าอ่ะกระจายรายได้กันได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ใช่ถูกต้องครับ
นะคะอ่ะในภาพรวมก็ดูค่อนข้างดี แต่ว่าในการที่จะมาช่วยแก้ปัญหาอย่างการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยได้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็พูดง่ายๆนะครับ เมื่อเรา อธิบายว่าเกี่ยวกับเกษตรกรรมเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ทำไมเกษตรกรต้องหันมาใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ
ค่ะ
ลดลดละเลิกการใช้เคมีเนื่องจากว่าเกษตรกรเนี่ยจะต้องพัฒนาผลผลิตในเรื่องของคุณภาพนะครับ
อืม ค่ะ
ให้มีผลผลิตที่เต็มที่ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องลดการใช้เคมี
อืม
เพราะว่าสารเคมีที่ทุกท่านเนี่ยนะฮะได้ใช้กันเป็นเวลานาน มันทำลายทั้งดินนะครับ
ค่ะ
ทำลายทั้งพืช ทำลายทั้งคุณภาพทุกอย่างเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณภาพไม่ดีถามว่าผู้ซื้ออยากซื้อไหมครับ
ค่ะ อืมเขาถ้ารู้ว่าไม่ดีก็ไม่อยากไม่อยากซื้อแต่ถามว่าวันนี้ผู้บริโภครู้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่ เอาง่ายๆนะ
เรายังไม่รู้เลยนะว่าดีไม่ดี
เราไปเลือกผลไม้นะครับ
ค่ะ
เรายังเลือกเลยใช่ไหม ลูกนี้สวย
ค่ะ
ลูกนี้ดี ลูกนี้เน่า ลูกนี้เสีย ลูกนี้ไม่เสียใช่ไหมแต่ว่าถ้ามีผลไม้ที่ตั้งไว้ปึ่งกับอีกหนึ่งกองปักป้ายว่าปลอดสารพิษราคาแพงกว่า
อ่า ค่ะ อืม
นะฮะ
ก็ก็
เราจะซื้ออะไร
ก็ถ้าสมมุติว่าเราปลอดสารพิษราคาแพงกว่าหน่อยนึงแต่ได้กินของดีก็ก็ยอมซื้อของดีนะคะถูกไหมคะเออนี่ก็เป็นวิธีการมองง่ายๆแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยบางทีเนี่ยแน่ว่าฟังแบบนี้อ่ะมันก็ได้ของดีก็จริงเราจะมีวิธีการเปลี่ยนวิธีการคิดของเกษตรกรที่บางทีเนี่ยอาจจะเรียนรู้มาในแบบเดิมๆว่าใช้ปุ๋ยที่เป็นสารเคมีเนี่ยดีได้ผลผลิตเยอะกว่าให้เขาเปลี่ยนความคิดมาใช้แบบ
ใช่นะฮะ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แบบนี้ได้ยังไงคะ
ผมผม ผมอยากให้มองกลับนะในมุมของผู้บริโภคนะครับ ว่าปัจจุบันผู้บริโภคเขาเรียกว่ามีความรู้มากขึ้นนะฮะในการที่จะเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองถูกไหมครับเนื่องจากปัจจุบันเนี้ยมลภาวะแวดล้อมทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นพิษอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นในการเลือกบริโภคอาหารเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเลือกที่มันปลอดสารพิษ
ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นถ้าเรายังทำแบบมีสารพิษอยู่นะครับ
อืม
เราก็เราก็พูดง่ายๆว่าเกษตรกรเนี่ยมีหนี้สินอยู่แล้วถูกไหมถ้าผลผลิตขายไม่ได้เนี่ยหนี้สินมันก็ไม่สามารถที่จะปลดเปลื้องได้นะครับ
ค่ะ อืม
ที่สำคัญจะไปเรียกร้องให้แต่รัฐบาลช่วยมันคงเป็นไม่ได้แล้วล่ะนะครับในอนาคต
นะคะ
ดังนั้นวันนี้ท่านต้องช่วยตัวเอง
อย่างที่คุณนัทบอกไปนะคะว่าเดี๋ยวนี้จะให้รัฐบาลเนี่ยมาช่วยเราอย่างเดียวบางครั้งก็รอไม่ไหวจริงๆนะคะเกษตรกรก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะรวมไปถึงการเลือกใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class นะคะในการที่จะทำให้ผลิตผลของคุณเนี่ยมีความเขาเรียกว่ามูลค่าที่ดีมากขึ้นแล้วก็คุณภาพดีขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตอนนี้ขึ้นหน้าจอแล้วนะคะสามารถโทรมาปรึกษาหรือว่าโทรมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกับเราได้เลยโทรมาสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวให้คุณนัทพูดถึงเรื่องของอ่ะผลเสียในการเลือกใช้ปุ๋ยสารเคมี
สารเคมี นะฮะ อย่างที่ทุกคนได้รู้นะ ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้นะครับ
ค่ะ
ว่าการใช้เคมีเนี่ยนะฮะ มันจะทำลายดินนะครับ
ค่ะ
ทุกคนใช้แล้วดินจะแข็งนะครับดินแข็งดินเป็นกรด
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อดินเป็นกรดแล้วเนี่ยต้นไม้ก็ไม่สามารถที่จะหาอาหารได้ดีนะครับทำให้ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยมันลดปริมาณลงเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ในขณะที่เราจะได้ผลผลิตเท่าเดิม เราต้องใช้สารเคมีมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้ก็คือหนึ่งในต้นทุนนะครับ
โอ้โห
นอกจากนั้นแล้วผลสารเคมีที่ตกค้างอยู่ในดินก็ไปตกค้างในผลผลิตนะครับ
อืม
การที่เกษตรกรใกล้ชิดกับสารเคมีมากๆเนี่ยมันก็ค่อยๆสะสมในร่างกายทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ โอ้เข้ามาถึงตัวสหตัวตัวเกษตรกรเองด้วย
ใช่ครับ ตรงนี้ก็คือเป็นอันตรายนะครับ คราวนี้จากข้อมูลที่เขาสำรวจเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปี ห้าสาม บอกว่าประเทศไทยมีเนื้อที่ทำการเกษตรอันดับ สี่สิบแปด ของโลกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรานำเข้าสารเคมี ยาฆ่าแมลงต่างๆเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลก ดังนั้น
ค่ะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผม ผมคิดว่ามันอันตรายแล้วล่ะนะฮะสำหรับเกษตรกรไทย
น่าจะ นำเข้าสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันน้อยลงใช่ไหมแล้วส่งออกให้มันมากขึ้น
ใช่ฮะ ใช่ครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมี วี ที อาร์ นะครับที่เกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเชิญ ท่านผู้ชมไปชมกันนะครับ
นะคะไปชมกันเลยค่ะ
จากการสำรวจขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติในปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่า ประเทศไทย มีพื้นที่ทำการเกษตรอันดับ สี่สิบแปด ของโลก แต่ใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมี ยาฆ่าแมลง อันดับหนึ่งของโลก ผลที่ตามมาคือ ผลผลิตคุณภาพลดลง ปริมาณลดลง และเป็นที่มาของโรคร้ายต่างๆ เช่น มะเร็ง เบาหวาน ได้มีการเผยแพร่วิดีทัศน์จากมูลนิธิต่างๆ ในชุด ฆาตกรเงียบ พบว่าในประเทศอินเดีย ซึ่งมีพื้นที่กว้างใหญ่กว่าประเทศไทยมาก แต่อัตราการใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมี และยาฆ่าแมลง น้อยกว่าประเทศไทยหลายเท่าตัว แต่ปรากฏว่าในหลายเมืองในประเทศอินเดียที่ทำการเกษตร พบเด็กพิการทั้งหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือสมอง ผู้ใหญ่จะเป็นโรคมะเร็ง แต่ในประเทศไทย เด็กเล็กเริ่มเจ็บป่วยกันบ่อย ผู้ใหญ่เป็นเบาหวาน หกล้านคน ต้องตัดขาทิ้งปีละ สองแสนคน เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ปีละ สี่แสนคน เป็นอันดับหนึ่งของคนไทย ทางออกของประเทศไทยคือ การทำเกษตรอินทรีย์ คือห้ามใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีใดๆ เพื่อเข้าสู่กระบวนการผลผลิตปลอดสารพิษและไร้สารพิษตามลำดับ ได้พิสูจน์ทั่วโลกแล้วว่า ผลผลิตไร้สารพิษ เป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดโลก แต่มีปริมาณไม่เพียงพอและราคาสูงมาก เช่น มังคุด กิโลกรัมละ แปดร้อย บาท แคนตาลูป ลูกละ ห้าพัน บาทเป็นต้น ปุ๋ยอินทรีย์สกัด เอสคลาส เทคโนโลยีระดับโลก ทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ ไม่มีสารเคมี ดีกว่าปุ๋ยเคมี เพราะมีธาตุอาหารครบ สิบหก ธาตุ ตามที่ต้นไม้ต้องการ มีสารสกัดจากไคโตซาน ทำให้พืชโตเร็ว มีสารสกัดจากน้ำส้มควันไม้ ช่วยแก้ปัญหาโรคพืช โรครา และหอยเชอรี่ มีไตรโคโดมา แก้ปัญหาเชื้อรา และยางหน้าตาย มีไมคอโรซา ทำให้รากมีความแข็งแรง แก้ปัญหาแบคทีเรีย ผลผลิตที่ได้จากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัด เอสคลาส ได้รับรางวัลที่หนึ่งระดับประเทศ อาทิกล้วยไม้ มะพร้าวน้ำหอม มะม่วง ทุเรียน และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงในการผลิต ปุ๋ยอินทรีย์สกัด เอสคลาส เราเชื่อมั่นว่าชีวิตคนไทยจะดีขึ้น จนคาดไม่ถึง เกษตรกรจะร่ำรวยขึ้น เนื่องจากผลผลิตเพิ่มขึ้น คุณภาพดีขึ้น ราคาสูงขึ้น ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บจะลดลงอย่างมากมายมหาศาล ปุ๋ยอินทรีย์สกัด เอสคลาส ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไร้สารพิษ ชีวิตยั่งยืน ปุ๋ยน้ำหนึ่งลิตร ผสมน้ำได้ สองพัน ลิตร ใช้ได้ ยี่สิบ ไร่ สั่งซื้อด่วน
ปุ๋ยเอสคลาสปุ๋ยอินทรีย์ที่มีธาตุอาหารครบ สิบหก ธาตุปุ๋ยคุณภาพดี ราคาถูก ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร ใช้ปุ๋ยครั้งใด นึกถึงปุ๋ยเอสคลาส
เห็นไหมคะคุณผู้ชมค่ะว่าการที่เราเลือกใช้ปุ๋ยนะคะที่เป็นอินทรีย์สกัดแบบ S-Class เนี่ยมีผลดีกว่าปุ๋ยสารเคมีเนี่ยอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สามารถโทรเข้ามานะคะปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าโทรมาสั่งซื้อนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class กับเราได้ด้วยตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ
ครับ
อ่ะคุณนัทค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับคุณผู้ชม หรือว่าเกษตรกรว่าของเราเนี่ยการันตีจริงๆ
ครับ อยากจะบอกก่อนนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยปุ๋ยนะฮะ
นะคะ ค่ะ
อะไรที่เรียกว่าปุ๋ยเนี่ยมีประมาณ สามพัน ยี่ห้อ
โห
เยอะมากนะครับดังนั้นเกษตรกรก็จะเกิดความสับสนว่าเฮ้ยไอ้นี่มาอีกแล้วไอ้นั่นมาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
อาจจะมีอ่ะให้ไปใช้ก่อนนะฮะปีหน้ามาเก็บเงิน
อื ม
นะบางยี่ห้อก็ไม่มาเก็บนะ
ค่ะ
ได้ใช้ฟรีไปเลย แต่ว่าผมถามหน่อยว่าปุ๋ยเหล่านั้นจะมีคุณภาพหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้คือสิ่งที่เกษตรกรผมเชื่อว่ารู้แล้วแหละ
อืม
นะครับ ดังนั้นในปุ๋ยยี่ห้อต่อๆมาที่จะมาจัดประชุมในหมู่บ้านท่านเนี่ยขอดูใบนี้ก่อนนะครับ ใบรับรองนะฮะ
เป็น
ทะเบียนปุ๋ยรับรองจากกรมวิชาการเกษตร
โอ้โห
ว่าไม่ใช่ปุ๋ยปลอมนะนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ออกให้จากราชการนะครับ ปุ๋ยเอสคลาสได้ได้รับการรับรองนะครับ จากกรมวิชาการเกษตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าเอ่อต้องมีใบนี้เพื่อเป็นการการันตีว่าถูกต้องแล้วก็รับรองว่าปลอดภัยไม่ได้มาหลอกลวง
ใช่ ไม่ได้มาหลอกลวงพูดง่ายๆนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครแบบว่าเดินในหมู่บ้านแล้วบอกนี่ไง S Card S Card เกิดไปปลอมแปลงเนี่ยขอดูก่อนว่ามีใบนี้หรือเปล่านะคะ
ใช่ครับและที่สำคัญเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพ่อค้าหัวใสไง
ค่ะ
ขุดดินขึ้นมาปั้นเม็ดก็ขายเป็นปุ๋ยแล้วนะฮะใช่ครับเกษตรกรก็หลงเชื่อนะ
มีงี้ด้วยเหรอคะโอ้โห
อาจจะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไง
ค่ะ โอ้โห
โอ้ชอบจังเลยของถูกนะ ของฟรีไม่ดีนะครับนะฮะเอาดินไปใส่ดินจะมีประโยชน์อะไรใช่ไหมครับ
นะคะ อืม ไม่ดี นั่นน่ะสิคะ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับปุ๋ยเอสคลาสยังได้รับรางวัลที่หนึ่งนะฮะประเทศไทยสองปีซ้อนในงานวันเกษตรแห่งชาตินะครับ
ค่ะ อืม
ประกวดกล้วยไม้นั่นเองนะครับ
นี่
ตรงนี้สีสวยดอกสดช่อยาวนะครับ ที่สำคัญคือมันอยู่ทน
ค่ะ อืม
นะครับ ท่านใดที่อยากให้ผลผลิตของท่านนะครับ ได้รับรางวัลแบบนี้หรือมีคุณภาพดีเช่นนี้นะครับ
ค่ะ อืม
สามารถนะสั่งซื้อได้นะครับ หรือท่านใดยังไม่แน่ใจสามารถโทรเข้ามาครับนะฮะได้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะสอบถามนะครับถึงราย